วันที่ 13 เมษายนของทุกปีก็เรียกว่าสงกรานต์ <coughs> สงกรานต์ก็คือเฉลิมศกใหม่ก็จะมีการแสดงสนุกสนาน ใครก็ตาม หากว่าปีใหม่ครั้งหนึ่งเนี่ยก็ทำอะไรที่ดีๆทำอะไรที่เป็นมงคลประกอบกิจการใดอะไรที่มันเป็นสิริมงคลเราก็จะเอามา สนุกสนานกันเช่นเมื่อสักครู่นี้ผ่านไปเรียกว่าเพลงพิสถาน ซึ่งแปลมาจาก คำว่าอธิษฐาน
พิสถานวานไหว ขอให้ได้ดังพิสถานทานเอ่ยพิสถานวานลงขอให้ตรงดังพิสถานทานเอ่ยยอดฐานเอ่ยวิมานขอให้พานดังพบเอ่ย
เพลงเมื่อสักครู่นี้บอกว่า อธิษฐานขอให้บ้านเมืองอยู่ร่มเย็นเป็นสุขอธิษฐานขอให้พวกเรานี่อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้น ปราศจากทุกโศกโรคภัยอธิษฐานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วพร้อมเพรียงกันอธิษฐานเพื่อให้คำอธิษฐานนั้นศักดิ์สิทธิ์
พิสถานเนี่ย ในภาคกลาง หลายจังหวัดที่เล่นพิสถานแต่ก็เรียกว่าลำพิสถานแต่ของเราไม่มีลำอธิษฐาน อธิษฐาน ก็ มันก็กล่อนมาเป็นเพลงพิสถาน
ของเทศกาลสงกรานต์ก็จะมีเพลงเนี่ย ช้าเจ้ามโรมเพลงลำชี้บท และก็จับข้อมือสาว
ช้าเจ้าโลมนี่ไม่มีเลยในประเทศไทยท่านไม่มีอ่ะก็มีที่เขาทองเดี๋ยวท่านก็ดูกันแล้วกันว่าวิธีร้องรำทำเพลง นะครับช้าเจ้าโลมเป็นอย่างไร
ชามโลมเอ๋ยนาเสมือนหนึ่งช้างจะเข้าละมาลมแล้วก็ตะไบก็กะเพรา หนึ่งช้างจะเข้ามาลมก็ตะไบก็กะเพราปลูกสมัครและที่หนอรักใครฉันอยากจะได้ละคุณแม่ของประเยา เอ้ยเอ้ราชา โลม โลมเอ้ยโลมเอ้ยโลม ชาย เป็นเมียของข้าหมดเลย
โอ้นี่ชวนกันเป็นเบียร์เลยเหรอครับตอนนี้
ลำโทนบ้านเขาทองหรือจะเรียกว่าลำชี้บทลำออกบททำไมถึงเรียกว่าลำชี้บทเพราะว่า ร้องแล้วลำตามบทที่ร้อง นะครับร้องแล้วลำตามบทที่ร้องไปลำชี้บทมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เมื่อปี 2550 เอาคณะนี้นะครับไปร้องที่มหาวิทยาลัยร้องไว้70 เพลงตอนนี้บันทึกเสียงบันทึกอะไรไว้แล้ว
สาวน้อยเอวกลม ไว้ผมดักรอนดักคืน ใส่น้ำมันหอมเลื่อนสวมแต่หมวกใบลาน มาแต่งตัวทันสมัย สาวไทยแบบหลวงพิบูล มาหิ้วกระเป๋าจันทบูรณ์พ่อคุณและจะไปไหนกันและฉันจะไปดูโขน ฉันจะไปดูหนัง และฉันจะไปดูโขน จะไปดูหนัง มาขึ้นรถรางไป ด้วยกัน
ที่มาที่ไปก็คือว่ามีความเครียดกันมั่งมาหาความบันเทิงกันนะที่คนที่ชอบรำคนที่ชอบร้องก็มาเล่นกันเล่นกันแล้วก็ร้องแก้กันมีผู้หญิงร้องผู้ชายร้องรำด้วยกันรำแบบเป็นคู่เป็นชี้บทคือการชี้บทนี่ก็คืออย่างรัก เกลียดนะบางทีกระทืบเท้าใส่กันบ้างอะไรบ้างไม่ก็ชวนไปเที่ยว มองดูน้ำทะเล เป็นระรอกสีเขียวนะตามบทนะ ฉันรักเธอคนเดียว ไม่ละมีคู่คอเคลีย ฉันมาจนคนรัก เพียงสรักใจลำเอ้ยช่อ รากรรมละฉันมองดูน้ำในทะเล ฉันมองดูน้ำในทะเล
จากนั้นก็มีนางสุ่มนางควายเป็นประเพณีเก่าแก่มานานถือว่าเป็นประเพณีอันดีงามทางวัดนี่ก็ส่งเสริมและก็สนับสนุนในการ แสดงในชุดประเพณีสงกรานต์นี่มาตลอด
เราได้เห็นแล้วการแสดงที่ผ่านๆมาผมก็เคยเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าเจ้าลม ลำชี้บท เพลงพิสถานก็แล้วแต่หนังสูงทางขวาก็เห็นมาตั้งแต่เกิดมาแล้วนะครับก็เพิ่งมารู้ความหมายชัดเจนวันนี้นะครับ ชัดเจนวันนี้ก็มีที่มาที่ไปนะครับเขาทองได้ขึ้นชื่อว่ามีประเพณี ต่างๆที่ไม่เหมือน กับตำบลอื่นนะครับอย่างเช่น งานจับประเพณีจับข้อมือสาว ซึ่งทางประเทศไทยก็ว่าได้ไม่มีนะครับ ผมไปที่ไหนแล้วแต่เขาบอกบ้านอยู่ไหนครับ เขาบอกอยู่บ้านเขาทองเขาจะนึกถึงเลยประเพณีจับข้อมือสาว
ก็ขอขอบคุณนะคะทาง คณะชุมชนทุกท่านนะคะที่ไม่ลืมจะขอให้เด็กๆรุ่นหลังนะคะและลูกหลานเหลนของตำบลเขาทองอยากให้สืบสานต่อไปถ้ายังไงก็ขอฝากทางมหาลัยราชภัฏนะคะช่วยติดตามผลแล้วก็สืบสานประเพณีนี้และออกกระจายข่าวไปทั่วๆว่าของเราชาวตำบลเขาทองนะคะจับข้อมือสาวหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ฉะนั้นแต่นี้เป็นต้นไปเราก็จะมาอยู่กันในวงแค่นี้แหละช่วยสืบทอดไปให้คนรุ่นหลังเอาจริงเอาจังให้สืบทอดให้ได้ให้เขารักประเพณีของเราให้ได้แล้วเราก็จะได้ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามนี้สืบทอดตลอดไปขอเจริญพร
สาธุ